นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ สิบ อันดับรถอีโคคาร์ถูกและดี ปี สองพันยี่สิบ รถอีโคคาร์เป็นรถยนต์ที่รักษาสิ่งแวดล้อม มีความประหยัดน้ำมัน มีค่าบำรุงรักษาต่ำเพราะอะไหล่น้อยชิ้น มีความคล่องตัวสูง ขนาดเล็กกระทัดรัด หาที่จอดง่าย และที่สำคัญคือสร้างมลพิษออกสู่สิ่งแวดล้อม น้อย เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงอยากได้รถราคาถูก ดี แต่มีคุณภาพสูงมาใช้งาน เพื่อการเดินทางไปที่ต่างๆอย่างปลอดภัยใช่ไหมล่ะครับ นอกจากจะมีคุณภาพแล้ว ราคาก็ย่อมถูกลง เป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์ของคุณแน่นอน แถมยังมีประโยชน์ในการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย เห็นแบบนี้ใครๆก็ต้องการรถอีโคคาร์คู่ใจมาใช้แน่นอน วันนี้ Car of Know ของเรา อยากจะแนะนำ สิบ อันดับรถอีโคคาร์ที่ถูกและดีที่สุด ยังมีอยู่ในโลกนี้จริงๆ ลองไปดูกันเลยครับ All New Nissan Almera รุ่น S ซี วี ที ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถอีโคคาร์คันนี้มาพร้อมกับสเปคสุดเจ๋งอย่างเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ รหัส เอช อาร์ เอ ศูนย์ ดี อี ที ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ไอ จี ที พ่วงเทอร์โบ กระบอกสูบคูระยะชัก เจ็ดสิบสองจุดสอง คูณ แปดสิบเอ็ดจุดสาม มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด เก้าจุดห้า ต่อ หนึ่ง พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อย แรงม้า ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ที่ สองพันสี่ร้อย รอบ ถึง สี่พัน รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที วิป ดี Step Logic ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลือง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร คุณจึงเชื่อใจได้ว่ารถจะขับได้แรงสมปรารถนา พ่วงโดยอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เช่น กระจังหน้าแบบโครเมียม ระบบข้อมูลและความบันเทิง Nissan Connect หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว พวงมาลัยทรงสปอร์ต หุ้มยูรีเทน ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินปรับได้สี่ทิศทาง เทคโนโลยีช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ เทคโนโลยีกล่องอัจฉริยะ มองภาพรอบทิศทาง ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน เอช เอส เอ เป็นต้น Honda Vario Amaze รุ่น วี หนึ่งจุดสอง ซี วี ที ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท รถอีโคคาร์สุดเจ๋งตระกูล Vario นี้ มาพร้อมกับภาพลักษณ์ภายนอกที่ทันสมัย แต่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะเครื่องยนต์ เอส โอ เอช ซี ไอ วี เทค ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว เก้าสิบ แรงม้า และระบบเกียร์แบบ ซี วี ที ใหม่ ทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตามมาตรฐานมลพิษยูโร สี่ ทั้งยังครบครันด้วยอุปกรณ์เสริมและสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์ไร้สาย ห้องโดยสารพรีเมียม กระจังหน้า และกันชนหน้าแบบสปอร์ตหรู ล้ออัลลอยสวยๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟหรี่ แอล อี ดี สปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ต ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ ระบบรักษาความปลอดภัยแบบเต็มสูบ ทั้งถุงลมนิรภัยด้านคนขับ ไอ เอส อาร์ เอส ถุงลมด้านผู้โดยสารด้านหน้า เอส อาร์ เอส ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบสัญญาณกันขโมย Honda Vario รุ่น หนึ่งจุดสอง วี ซี วี ที ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท รถอีโคจิ๋วแต่แจ๋วของจริงกับสมรรถนะเครื่องยนต์ เอส โอ เอช ซี ไอ วี เทค ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว เก้าสิบ แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร ที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที และระบบเกียร์ ซี วี ที ใหม่ ที่พัฒนาภายใต้เทคโนโลยี Earth Dream ให้ความคล่องตัวพร้อมให้อัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตามมาตรฐานมลพิษระดับยูโร สี่ มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่ทันสมัย และโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าและกันชนหน้าสไตล์สปอร์ต ล้ออัลลอยลายใหม่ รวมถึงการออกแบบภายในห้องโดยสาร ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้วยแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ สะดวกสบายในทุกการขับขี่ ด้วยปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สาย และช่อง ยู เอส บี มาพร้อมกับความครบครัน ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยในทุกรุ่น อาทิ ถุงลมอัจฉริยะด้านคนขับ ไอ เอส อาร์ เอส ถุงลมด้านผู้โดยสารด้านหน้า เอส อาร์ เอส ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบสัญญาณกันขโมย Mitsubishi Attrage รุ่น จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ธรรมดา ราคา สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท สุดยอดรถยนต์แสนประหยัดสไตล์ญี่ปุ่น มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ สาม สูบ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบแปด แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที เสริมด้วยอุปกรณ์มากมาย เช่น จอแสดงผลข้อมูลอเนกประสงค์ กระจกหน้าต่างไฟฟ้าปรับอัตโนมัติด้านคนขับ ถุงลมนิรภัย สอง ตำแหน่งคู่หน้า เข็มขัดนิรภัยคู่หน้า อี แอล อาร์ สามจุดสอง ตำแหน่ง จุดยึดเบาะเด็ก ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ในส่วนอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ ล้วนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และความพอใจสูงสุดของผู้ขับรถและผู้โดยสารของรถคันนี้ทุกคน Mitsubishi Mirage รุ่น จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ธรรมดา ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ยนตกรรมอีโคคาร์สไตล์ญี่ปุ่นจ๋าอีกคัน ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี แรงม้าสูงสุด เจ็ดสิบแปด แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที มาตรฐานการปล่อยไอเสียยูโร ห้า ระบบส่งกำลัง มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเกียร์อัตโนมัติ แบบ ซี วี ที พร้อมระบบ ไอ เอ็น ซี และ G Sensor เสริมด้วยอุปกรณ์มากมาย เช่นจอแสดงผลข้อมูลอเนกประสงค์ กระจกหน้าต่างไฟฟ้าปรับอัตโนมัติด้านคนขับ ถุงลมนิรภัย สอง ตำแหน่งคู่หน้า เข็มขัดนิรภัยคู่หน้า อี แอล อาร์ สามจุดสอง ตำแหน่ง จุดยึดเบาะเด็ก ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ในส่วนของอุปกรณ์เหล่านี้เป็นรถที่เหมาะสมสำหรับครอบครัว สามารถเดินทางไปทุกที่อย่างสบายใจ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย Nissan March รุ่น หนึ่งจุดสอง เอส เอ็ม ที ราคา สี่แสนสองหมื่น บาท เป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่น ที่เป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับคนเมือง ด้วยรูปลักษณ์ที่เล็กกระทัดรัด ทำให้สามารถขับขี่ในตัวเมืองได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว อีกทั้งยังมีดีไซน์และสีสันสะดุดตา ด้วยดีไซน์กระจังหน้าแบบรังผึ้ง หลังคาสปอร์ตที่ดูทันสมัย และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ยังคงได้รับการพัฒนาภายในคอนเซปต์ให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังจากเครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบสอง ดี อี สาม สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที ลดแรงเสียดทานให้อัตราเร่งดี พร้อมแรงบิดสูงสุดในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำ ประหยัดน้ำมันมากกว่า ปล่อยมลพิษน้อยกว่า ระบบเกียร์แบบ ซี วี ที มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวก และอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม เช่น กระจังหน้าแบบ V-Sharp เครื่องเสียงดีไซน์พิเศษ มาตรวัดอัจฉริยะ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบควบคุมและกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี ระบบ Immobilizer กุญแจนิรภัย ในส่วนต่างๆทั้งหมดนี้ ก็เพื่อให้คุณขับรถได้ความประทับใจและสะดวกสบายนั่นเองครับ Nissan Note รุ่น หนึ่งจุดสอง อี ซี วี ที ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ยนตกรรมแบบ Compact Hatchback ห้า ประตูที่สมบูรณ์แบบ ครบครัน ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ภายในกว้างขวาง ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างลงตัว เป็นรถที่ถูกพัฒนาภายในแนวคิดรถยนต์คอมแพคที่มีความคล่องตัว และเปี่ยมไปด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย ด้วยเครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบสอง ดี อี สามสูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี สิบสอง วี ซี วี ที ซี ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที พร้อมให้แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที คุณจึงมั่นใจว่าขับรถด้วยความเร็ว เต็มสูบได้แน่นอน แล้วยังตามด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เช่นระบบ Intelligent Driving Technology ถุงลม เอส อาร์ เอส คู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส กระจังหน้าแบบโครเมียม ไฟท้าย Signature Light พร้อมไฟเบรก แอล อี ดี ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Push Start Button มาตรวัดอัจฉริยะ Multi Information Display หรือเรียกย่อๆ เอ็ม ไอ ดี แสดงผลข้อมูลการขับขี่ Suzuki Celerio รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ จี เอ เกียร์ธรรมดา ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เป็นรถยนต์อีโคคาร์รุ่นที่สองจากค่าย Suzuki เป็นคอมแพคคาร์ภาพลักษณ์ใหม่ ขับเคลื่อนโดยขุมพลังจากเครื่องยนต์เบนซิน เค สิบ บี ซึ่งสามารถรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ขนาด หนึ่งพัน ซีซี ปริมาณกระบอกสูบ ความจุ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สาม ลูกสูบ สิบสอง วาล์ว จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด Multi Point Injection ให้กำลังสูงสุด ห้าสิบ กิโลวัตต์ หกสิบแปด แรงม้า ที่ หกพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์ธรรมดา เอ็ม ที และเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ความจุถังน้ำมัน สามสิบห้า ลิตร ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร เสริมด้วยอุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆ อย่างเต็มเปี่ยม เช่น ไฟหน้า มัลติรีเฟลกเตอร์ หลอดไฟฮาโลเจน พวงมาลัยพาวเวอร์ไฟฟ้า เข็มขัดนิรภัยด้านหน้า อี แอล อาร์ สามจุดสอง ตำแหน่ง และส่วนอื่นๆ ด้วยราคาที่เป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์เพื่อนๆ แถมยังรักษาสิ่งแวดล้อม Suzuki Ciaz รุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็ม ที เกียร์ธรรมดา ราคา ห้าแสนสองหมื่นสามพัน บาท ซีดานเหนือชั้นด้วยการออกแบบแบบสปอร์ต ผสมกับฟังก์ชัน พื้นที่ห้องโดยสาร และที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง มาพร้อมเครื่องยนต์ เค สิบสอง บี ขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตร และชุดเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดแบบ เอ็ม ที มีความทนทานของตัวรถ ถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ โดยให้ค่า ซี ดี สูงถึง ศูนย์จุดสองเก้าเก้า ซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดของซูซูกิ ประกอบกับประสิทธิภาพของยาง ที่ทนแรงต้านกับระบบเบรกที่แม่นยำ ทำให้ซูซูกิเป็นรถยนต์นั่งสี่ประตูที่มีสมรรถนะการขับขี่ที่โดดเด่น ภายในห้องโดยสารมีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น ติดตั้งเบาะหุ้มหนัง หน้าจอ Suzuki Smart Connect แบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และระบบนำทาง มีกล้องมองภาพขณะถอยหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หุ้มหนัง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และกุญแจ Keyless Entry พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นต้น ราคาของ Suzuki Ciaz รุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็ม ที เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสามพัน บาท Suzuki Swift รุ่น หนึ่งจุดสอง จี เอ ซี วี ที ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เจ้ารถสปอร์ตคอมแพคคาร์คันนี้ โดดเด่นเหนือกว่าใครนั่นเอง แน่นอนสำหรับเครื่องยนต์ Suzuki ส่งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง Durux เจ อี ที รหัส เค สิบสอง เอ็ม สี่ สูบ ดี โอ เอช สี่ หนึ่งจุดสอง ลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี เป็นเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดจาก Suzuki โดดเด่นด้วยระบบหัวฉีดคู่ หนึ่งจุดสอง Durux เจ อี ที เอามาชูเป็นจุดขายที่โดดเด่น สมคอนเซปต์ พร้อมดีไซน์สปอร์ตคงเอกลักษณ์ ดี เอ็น เอ ของ Swift กับเทคโนโลยีอันทันสมัย ช่วยในการขับขี่ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน เช่น จอสัมผัส Suzuki Smart Connect ขนาด เจ็ด นิ้ว ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector กระจังหน้า กันชนหลัง และไฟตัดหมอกที่แสนสปอร์ต ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี เป็นรถอีโคคาร์อีกคันที่ออกแบบมาได้ดูน่าใช้มาก